ค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะลูก ค่ะ
จ้า แม่ว่างแล้วบ่ค่ะ
ค่ะ
โอ้ อนุโมทนานำเด้อ ไปเดินสายเฮ็ดบุญ
จ้า สาธุ สาธุจ้า
สาธุ
ไปมากลับมาถึงแล้วนอนสลบสไลเลย มาเพิ่งตื่น
โอ้ ค่ะ เอา ได้บุญหลาย บ่ฝันหยังแน่บ่ค่ะ ไปกลับจากเฮ็ดบุญนี่
ค่ะ
ฝันหยังบ่ กลับจากเฮ็ดบุญน่ะ
อ๋อ บ่ได้ฝันเลยลูก มันนอนหลับขนาด นอนหลับสนิท
ค่ะ เอา บ่เป็นหยังค่ะ โค้งสุดท้ายเฮานี่ล่ะ จ้ะ จับตาเบิ่งเนาะ
จ้า เอาโค้งสุดท้ายค่ะที่ฝันก็ยังอยู่คือเก่าหั่นล่ะ
จ้ะ จ้า เลขฝันก็ยังเป็น 067 097 นี่แหละเนาะ ตัดเล่นเอากันเอา
แม่นค่ะ
จ้า แม่ ค่ะ
นั่นแหละ จักสิว่าจังใดเนาะ
จ้า ไปฟันโค้งสุดท้ายเฮา สูตรหวยคำนวณ จ้า
จ้า เอาเลยบ่
ค่ะแม่
จ้า จ้า อันนี้ฟันโค้งสุดท้ายให้เด้อ บาดนี้
จ้า
โค้งสุดท้ายแม่นี่ ก็ยังอันเลขตัวคือเก่าแม่หั่นแหละ แต่ว่าแม่สิมาให้เหลือน้อยชุด
จ้า
โค้งสุดท้ายแม่นี่ อันบนนี่แม่วิ่ง 1 เด้อ
จ้า
วิ่ง 1
จ้า
วิ่ง 1 ตัวเดียว จ้า
ค่ะ ค่ะแม่
บัดนี้บนนี่แม่จับคู่ให้ 12
12
17
17
18
18
แม่กัน 14
กัน
กันไว้แน่ 14
กัน 14 ไว้นะแม่ จ้า
แม่อันนั่นให้เน้นให้ตัวเดียว 18
ฟันไปที่ 18 จ้าแม่
จ้า บัดนี้สามตัวแม่
จ้า
สามตัว 217
217
718
718
412
412
แม่ก็เน้นไปให้ที่ 718
718 เน้นๆ เนาะ จ้า
จ้า จ้า ท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว
จ้า
อันตัวที่มาครบแม่นี่ สุดท้ายแล้วนี่แม่สิเหลือให้อยู่ห้าตัวเด้อ
ค่ะแม่
นี่ แม่สิเหลือ 124
124
78
78 จ้า
เนี่ย บาดนี้ล่าง
ล่างจ้า
ล่างแม่ 42
42
82
82
84
84
แม่เน้นให้ที่ 82
ฟันไปที่ 82 จ้าแม่
จ้า จ้า
วิ่งตัวใดแม่
แต่ส่วนมาครบนี่ มาครบ เอาวิ่ง 8 เด้อ
วิ่งไปที่ 8 จ้าแม่
จ้า ตัวที่มาครบแม่นี่สิเหลืออยู่ 1248
1248
จ้ะ มีตัวนี้ จับเอาเลย
จ้ะ โอ้ จ้ะ เลข
มีตัวนี้เด้อ
เลขงวดนี้ฟันเอาแข็งๆ เลย ตัวนี้วิ่งตัวเดียว บน จ้ะ เป็นบน ล่างเป็นล่าง
แข็งๆ เลย
จ้ะแม่ จ้ะ 718 นี่สามตัวนี่ จับต่อยเอาเด้อ แม่จับให้ขี้หลักร้อยเลข 7 เนาะ มักตัวนี้ ค่ะ ค่ะ จังใด
แม่เอาได้มาคู่บน แม่เอาได้มาคู่บนนั่นแหละ
จ้ะ
มาแม่ ที่มาคู่บน จับใส่เลย มาคู่บน เหลืออยู่ห้าตัว
จ้ะ จ้ะ ค่ะแม่ ค่ะ โอ้ เลขงามงวดนี้ แม่ไปจัดตัวใดไว้แน่แล้วนี่ สลากกินแบ่งนี่
แม่จับไว้อยู่นี่แหละ อัน 18 นี่แหละ
จ้ะ
ลองไว้เลยก็ซื้อ 17 17 12 นี่ซื้อไว้รถ
แต่ว่า
แต่แม่ก็ลองไว้นะพร้อม
17 นี่
ซื้อกันไว้เบิดทุกตัว
17 ดังดังแม่
17 ดังบ่
จ้ะ
เอามา 18 ถ้า 17 ดัง
มันดังหลาย
เอา จ้ะ จ้ะ ถ้า 17 ดังแฮงก็เอา 7 มาไว้ข้างหน้า
จ้ะ
ถ้า 17 ดังแฮงจ้ะ 718 นี่เด้
แม่ฟังเอาเด้อ
ดัง จ้ะ ดังแฮงเนาะ
จ้ะ แม่ แม่นอยู่ ค่ะ จ้ะ แต่ว่าเลขความฝันกะพิจารณาเบิ่ง แม่ก็ให้ 067 นี่ล่ะ
จ้ะ จ้ะ 06 แม่มันก็ตรงกับอันสูตรที่แม่ให้รอบแรกอยู่ สูตร อันมีศูนย์น่ะ จ้ะ
จ้ะ แม่กะพิจารณาเบิ่ง คันมักเลขฝันกะจัดเลขฝันเนาะ
จ้า ค่ะ ลองพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
เอามาใส่กัน จับใส่กันลองเบิ่ง
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะ เอ้า คันผู้ใดมักกะไปหาจับฉลากกินแบ่ง คันว่าตัวใดดังกะเพียกจักแต้มหนึ่งก็ได้เนาะ
จ้ะ จ้ะ ผิดไปอันนั่นกัน ดังแฮงหลายกะเลื่อนๆ ไปเนี่ยสักแต้ม
จ้ะ ค่ะ จ้ะ กะตามนั้น หรือว่าผู้ใดมักแล่นก็แล่นเอาโลดแม่ ฟันให้บนก็เม็ดเดียว ล่างก็ตัวเดียวคือกัน เลขแล่น จ้ะ จ้ะ ค่ะแม่ เอา จังใดก็ให้เฮงปังๆ รวยๆ คันฝันจังใดมื้อเลขออก หรือแม่ฝัน ค่ะ รู้สึกว่าฝันดี ไปเฮ็ดบุญมากะโทรมาได้เด้อแม่เด้อ
จ้า อีกมื้อสองมื้อเนาะ
โอเคแม่
มื้อสองมื้อก่อน
แม่นจ้า มื้อนี้ 14 แล้ว
จ้ะ
ค่ะ
จ้า ค่ะ
โอเค โอเค แม่ ตามนั้นล่ะ จ้า จังใดกะรวยๆ จ้า เฮงๆ ปังๆ เนาะ
จ้า ค่ะ ขอเฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้อ เอฟซีสาวบ้านนาก็ได้
จ้า จ้า สาธุเช่นกันแม่
จ้า
จ้า สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
สาวบ้านนาจะทวนตัวเลขโค้งสุดท้ายจากคุณแม่นครพนมให้ฟังเด้อพี่น้อง เพิ่นให้วิ่งบน เพิ่นฟันไปที่ 1 เม็ดเดียวตัวเดียวโคโล ครบบน มี 1 มี 2 มี 4 มี 7 มี 8 จ้ะ จับคู่กับ 12 17 18 กันไว้คือ 14 สามตัว 217 718 และ 412 เน้นๆ คือ 18 และ 718 จ้ะ เน้น เพิ่นเน้นให้พี่น้อง 18 ตัวเดียว แล้วก็สามตัว 718 พิจารณาเบิ่งพี่น้อง เลขงามคักพี่น้องจ้า หรือว่าจะซื้อ 718 นี่ตัดเล่นนำนี่ก็ได้จ้ะ เลขล่างวิ่งไปที่ 8 ตัวเดียวคือกันจ้ะ ครบล่างเนาะค่ะ 1 2 4 8 จับให้มี 42 82 และก็ 84 จ้า ผู้ใดสงสัยหยังก็โทรตามเบอร์โทรเด้อค่ะ หาเพิ่นได้ 092 288 4133 จ้า สำหรับเลขฝันอย่าลืมเด้อพี่น้องจ้า นี่เลขฝันเพิ่นตั้งแต่เพิ่นปล่อยต่องวด เลขฝันนี่เพิ่นเว้าความฝันสู่ฟังตั้งแต่ต่องวดพุ้นละ เพิ่นฝันเห็นเลขเนาะค่ะ 06 กับ 07 นี่ค่ะ สองตัวนี่ 06 และ 07 แต่สาวบ้านนาจับให้สามตัวคือ 067 พิจารณาเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าให้กันคือ 097 กันไว้นะคะ 0660 นี่ก็เป็น 0990 ได้เนาะค่ะ เพราะว่า 6 กับ 9 มันตัวเดียว อันนี้สำหรับเลขฝันแม่นครพนมเด้อจ้ะ พิจารณาเบิ่งแคปหน้าจอจ้า เลขฝันแล้วก็เลขโค้งสุดท้าย น้อยหางพี่น้อง ก็บ่หลายหางจ้ะ ผู้ใดทุนน้อยก็เอาที่เพิ่นเน้นๆ ให้เม็ดเดียวตัวเดียวโคโลละ 17 นี่ดังโพดโพบักโมบักเขียบ ดังคักดังแน่ จักว่าเลขดังมาจากไส หลายอาจารย์หลายสำนัก เอาพิจารณาเบิ่งค่ะ อู้ เลขออกพรรษาพี่น้อง ออกพรรษาวันที่ 17 บ่แน่เด้อค่ะ เอาค่ะ คลิปนี้ก็ผู้ใดมักฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งๆ เป็นกำลังใจในเด้อค่ะ เปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ได้ เอา บ่เว้าหลายใหญ่ไปจ้ะ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง